OKRs เน้นการปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายโดยเน้นที่ความรับผิดชอบของแต่ละส่วนงาน การวัดผลและติดตามผลได้ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการปรับตัวให้ทันต่อสภาวะการเปลี่ยนแปลงของตลาด ทำให้องค์กรมีความคล่องตัวช่วยเพิ่มแรงบันดาลใจของพนักงาน และสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายของหนังสือเล่มนี้คือการให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์นำเสนอตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริง และกลยุทธ์ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้เพื่อช่วยให้คุณประสบความสำเร็จด้วย OKRs ในเล่มนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการนำ OKRs ไปปฏิบัติให้เกิดผลจริงจากหัวข้อต่างๆ ต่อไปนี้ บทแรกจะช่วยให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานของ OKRs ซึ่งบทนี้จะนำเสนอรากฐานที่แข็งแกร่งในการสร้างและบรรลุเป้าหมายภายในองค์กร นอกจากนี้ยังแนะนำวิธีการบริหารจัดการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดโดยส่งเสริมการทำงานเป็นทีมที่มีวัตถุประสงค์เดียวกัน อีกทั้งยังส่งเสริมความโปร่งใสตลอดเส้นทางการปฏิบัติงานไปจนถึงการผลักดันทีมงานให้มุ่งมั่นตั้งใจและท้าทายศักยภาพของตน ด้วยรูปแบบการทำงานของ OKRs ที่มุ่งเน้นการประเมินผลงานและการติดตามผลเป็นระยะระยะจะช่วยให้บริษัทมีความยืดหยุ่นต่อปัจจัยที่มีผลต่อองค์กร และช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของทีมงานได้อย่างต่อเนื่อง ในบทที่ 2 จะเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดทำ OKRs โดยที่ทุกคนที่มีส่วนร่วมจะต้องมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับกรอบการทำงาน การกำหนดเป้าหมายและผลลัพธ์ที่มุ่งหวังโดยมีการสื่อสารที่ชัดเจนการส่งเสริมการทำงานร่วมกันสร้างความเข้าใจและการยอมรับแนวทางการทำงานให้ไปในทางเดียวกัน อีกทั้งต้องจัดสรรเครื่องมือการทำงาน และจัดฝึกอบรมตลอดจนประเมินผลงานเป็นระยะเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในบทที่ 3 จะเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดทำ OKRs โดยที่ทุกคนที่มีส่วนร่วมจะต้องมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับกรอบการทำงาน การกำหนดเป้าหมายและผลลัพธ์ที่มุ่งหวังโดยมีการสื่อสารที่ชัดเจนการส่งเสริมการทำงานร่วมกันสร้างความเข้าใจและการยอมรับแนวทางการทำงานให้ไปในทางเดียวกัน อีกทั้งต้องจัดสรรเครื่องมือการทำงาน และจัดฝึกอบรมตลอดจนประเมินผลงานเป็นระยะเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามคุณจำเป็นต้องมีการประเมินความพร้อมขององค์กรของคุณก่อนนำ OKRs ไปปฏิบัติในด้านต่างๆ ดังนี้ความสามารถในการวัดผลวัฒนธรรมองค์กรช่องทางการสื่อสารการสนับสนุนจากผู้นำทิศทางการดำเนินงานเชิงกลยุทธ์และการปรับตัว สิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือการจัดตั้งทีมงานที่จะรับผิดชอบการวางระบบ OKRs โดยจะต้องมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบสำหรับผู้นำของทุกแผนก ทุกระดับในองค์กรรวมไปถึงแผนกวิเคราะห์ข้อมูลแผนกฝึกอบรมและความพร้อมของแผนกไอทีเพื่อให้แต่ละฝ่ายทราบถึงบทบาทและหน้าที่ของตนเพื่อที่จะมุ่งไปสู่จุดหมายหลักขององค์กร ความสอดคล้องระหว่างวิสัยทัศน์กลยุทธ์และ OKRs จะอธิบายไว้ในบทที่ 3 ซึ่งบทนี้จะแสดงให้เห็นถึงวิธีการใช้ประโยชน์จากองค์ประกอบที่เกี่ยวเนื่องกันของวิสัยทัศน์ กลยุทธ์และการเชื่อมโยงตามแนวทาง OKRs ในทางธุรกิจเราสามารถใช้ OKRs เป็นกรอบแนวทางในการทำงานเพื่อกำหนดเป้าหมายส่งเสริมการทำงานเป็นทีมและกำหนดทิศทางการทำงานที่ชัดเจนเพื่อให้มั่นใจว่าเป้าหมายของแต่ละบุคคลและหน่วยงานจะส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ตามวัตถุประสงค์ขององค์กร การเชื่อมโยง OKRs ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์โดยรวมขององค์กร และลำดับความสำคัญเชิงกลยุทธ์เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นที่จะต้องวางโครงสร้างแต่ละตำแหน่งให้สอดคล้องกันภายในองค์กร โดยการถ่ายทอด Cascade OKRs สู่แต่ละแผนกและระดับต่างๆ การนำ OKRs มาใช้กับองค์กรของคุณจะสามารถบรรลุผลสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยใช้กลยุทธ์ต่างๆ รวมถึงการทำงานร่วมกันตั้งแต่การตั้งเป้าหมายการวางโครงสร้างบุคลากรแต่ละตำแหน่งจากบนลงล่าง และความสม่ำเสมอในการประเมินผลการทำงาน